สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับกลับมาพบกับผม Golfpy trade กันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเทรดทอง M ห้า ให้เข้าใจง่ายๆ แล้วก็จบภายใน ห้า นาทีนี้เลย วิธีที่ผมจะเทรดทอง M ห้า นะพี่ๆคือผมจะเทรดเฉพาะช่วงที่มันเป็นช่วง breakout หรือว่า break swing ของ Time Frame สี่ ชั่วโมงพวกนี้นั่นเองนะครับสมมติว่าโครงสร้างมันถูกเบรกออกไปได้ปุ๊บอ่ะเราไปหาเล่นตาม M ห้า แบบนี้ได้นะครับหรือมันถูก break swing ออกไปพวกนี้นะครับเราสามารถไปหาเทรดตาม M ห้า พวกนี้ได้โอเคไหมครับจังหวะเทรด M ห้า เนี่ยพี่ๆเราเอาไว้ใช้ follow ประมาณนี้ได้แต่เราก็จะไม่ได้ follow แบบเพลินๆนะครับเมื่อไหร่ที่เราเห็นไอ้ M ห้า พวกนี้มันเกิดการ CHoCH แล้วนะครับแบบเอ้ยเบรกไปลงมา CHoCH แล้วเบรกขึ้นไปลงมา CHoCH แล้วพวกเนี้ยเราควรจะหยุดแล้วนะครับซึ่งถามว่าเมื่อไหร่ที่เราหยุดแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรต่อนะครับคือเราก็จะหมุนออกไปดู M สิบห้า เอช หนึ่ง อะไรพวกนี้อีกทีหนึ่งพี่ๆว่าเฮ้ยมันมีจังหวะไหนหรือว่าโซนไหนน่าเทรดต่อไปบ้างนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่อยากเทรดทอง M ห้า เนี่ยผมจะเอาไว้ใช้ในกรณีประมาณนี้นะครับเพราะอย่างที่พี่ๆสังเกตเนาะผมอาจจะเทรด เอช สี่ เป็นหลักนะแต่ถ้าให้ผมมาเทรด เอช สี่ ทองในช่วงเนี้ยมันไม่ได้เทรดหรอกครับเพราะว่ามันขึ้นอย่างเดียวมันไม่ยอมกินแง่งเลยเห็นไหมไม่ยอมกินสักทีนะครับเพราะฉะนั้นหลักการแบบนี้ผมจะใช้ทอง M ห้า เป็นหลักโอเคไหมครับส่วนไอ้จังหวะที่มันกราฟมันย่อพวกเนี้ยครับที่มันย่อพวกเนี้ยถามว่าเฮ้ยเราไปเทรด M ห้า ได้ไหมไอ้ขาย่อพวกนี้ส่วนมากผมไม่ทำแล้วกันนะครับเพราะผมไม่รู้ว่ามันจะย่อเสร็จแล้วแล้วไปต่อเลยหรือเปล่าผมไม่อยากเข้าไปเสี่ยงนะครับถ้าผมจะเทรดเนี่ยผมจะเทรดแค่ฝั่ง follow โอเคไหมพี่ๆประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูไปพร้อมกันเนาะว่าถ้ามาเทรดช่วงเนี้ยพี่ๆที่มันเบรกออกไปพวกเนี้ยที่มันเบรกออกไปพวกเนี้ยอ่าเราจะได้เทรดไหมเดี๋ยวผมลองเข้าไปดู M ห้า ให้คลิปวิดีโอนี้นะครับ Golfpy trade ก็ขอขอบคุณโบรกเกอร์ Tickmill ด้วยนะครับเป็นโบรกเกอร์ที่ spread ต่ำกราฟเสถียรนะครับแล้วก็สามารถเทรดได้หลากหลาย Platform เลยนะครับพี่ๆ MT4 ก็มีนะครับ MT5 ก็มีและปัจจุบันเนี่ยครับ Tickmill เองเขามี TradingView แล้วด้วยนะครับ สามารถเทรดผ่าน TradingView ได้เลยนะครับ การฝากถอนนะครับพี่ๆก็สามารถทำได้หลากหลายช่องทางเลยนะครับ ทั้งสะดวกและก็รวดเร็วมากๆนะครับ แถมตัวของ Tickmill เองนะครับ ก็ยังได้รับใบอนุญาตจาก Top License มากมายเลยนะครับ พี่ๆไม่ว่าจะเป็น FCA CySEC แล้วก็ FSA นั่นเองนะครับ ประเภทบัญชีนะครับก็จะมีแบบคลาสสิกกับแบบ Raw นั่นเองนะครับ ตรงนี้ใครอยากมาทดลองใช้โบรกเกอร์ Tickmill นะครับพี่ๆก็สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยโอเคไหมครับผม อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูไปด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ที่กราฟมันเบรกออกไปถ้า เอช สี่ เหมือนจะเป็นตรงนี้เนาะเมื่อกี้เนาะอ่ะถ้า เอช สี่ คือการเบรกตรงนี้นะครับ ผมเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้านิดนึง พอมันเบรกออกไปได้ปุ๊บ พี่ๆถามว่าถ้าเราจะเทรด follow ตาม M ห้า ครับ เราอาจจะรอมันฟอร์มโครงสร้างก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยตามขึ้นไปเนาะอ่ะแถวๆนี้มีไหมถ้าเทรดก็อาจจะเป็นตรงนี้แหละนะครับ จะมีตรงนี้หนึ่งที่ที่เราสามารถ buy ได้นะครับ ถ้าแพ้ก็ค่อยมาแก้ตรงนี้ เทรดตามไปได้เรื่อยๆ จนกว่ามันจะ CHoCH นะพี่ๆโอเคไหมนะครับ ตรงนี้ได้ high ได้ low ได้ high ใหม่ลงมาหา buy ตรงนี้ buy ไหม ถ้าเป็นผมผมไม่ buy นะครับเพราะว่ามันเป็นแง่งเนาะผมก็จะไม่เล่นนะครับผมก็อาจจะมาเล่นตรงนี้ อ่าตรงนี้ที่ผมแชร์แผนให้นักเรียนไปนะครับแต่ว่าถ้าใครเล่นตรงนี้ไปเนี่ยไม่ได้เผื่อ spread หรือว่าไม่ได้เผื่อ เอส แอล อาจจะโดนไปก่อนนะครับแต่ถ้าเราโดนไปก่อนแล้วใน low time frame หรือว่า เอ็ม หนึ่ง ตรงเนี้ยครับมันมีฟอร์มขึ้นได้เราค่อยหาแก้ขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับสุดท้ายมันเบรกขึ้นไปต่อย้อนลงมาตรงเนี้ยผมก็เลยเข้าใหม่นะครับตรงนี้นะเพราะว่ามันตัดสินใจง่ายแล้วนะครับผมเจอตรงเนี้ยเป็น high low high ใหม่ย้อนลงมาก็มีโซนเนี้ยดูดีอยู่ที่เดียวตัดสินใจง่ายผมก็เล่นตรงนี้ขึ้นไปนะครับตรงนี้เสร็จปุ๊บถ้าพี่ๆตามต่อมีตรงไหนอีกนะครับก็อาจจะมีตรงนี้เนาะ อ่ามี แอล คิว ก่อนถึงโซนด้วยนะครับถ้าแพ้ก็ค่อยมาแก้แถวๆพวกนี้ก็ได้ไส้เทียนสดใหม่ นะครับถ้าได้ขึ้นไปก็ลุ้นไปต่อนะครับเนี่ยเราสามารถเทรดตามไปได้เรื่อยๆนะพี่ๆจนกว่าเราจะเจอกราฟมัน CHoCH นั่นเองนะครับอ่าตรงนี้ขึ้นมาแรงใช่ไหมครับเบรกขึ้นไปย่อลงมาก็มี order block ตรงนี้นะครับถ้าใครเทรดก็อาจจะได้ buy ตรงนี้ขึ้นไปต่อขึ้นไปอีกนะครับย้อนลงมาอ่ามีตรงไหนดูดีมีตรงนี้นะครับเอ้าแพ้ใช่นะครับแพ้แล้วก็หยุด <laughs> นะครับแพ้แล้วก็หยุดเลยเพราะตรงนี้มันถึงโซนที่แบบเราต้องเทรดอะพี่ๆถ้าเราจะเทรดตาม เอ็ม ห้า นะครับแต่เราแค่แพ้ไปเราก็ลบตรงนี้แล้วเราก็หยุดเลยหยุดเสร็จปุ๊บถ้าพี่ๆยังอยากเทรดต่อก็ค่อยหมุนออกไปดูครับว่า เอ็ม สิบห้า เนี่ยมันมีโซนไหนดูดีตรงไหนน่าเล็งเราก็ค่อยไปเล็งตรงนั้นใหม่ก็ได้โอเคไหมครับต่อมาเดี๋ยวผมลองพาดูอีกที่ที่มันเบรกตรงไหนนะอ่าน่าจะเป็นตรงนี้เนาะนะครับที่เบรกออกไปปึ้งอ่ะสมมติอันนี้คือการเบรกของ เอช สี่ ออกมาแล้วถามว่าถ้าเราจะไปตามเหมือนเดิมนะครับดูเลยว่า เอ็ม ห้า ตอนนี้มันมีตรงไหนให้น่าตามบ้างนะครับอ่าเบรกขึ้นไปย่อลงมาถ้าเป็นผมผมน่าจะรอตรงนี้อ่าผมน่าจะรอแถวๆประมาณนี้แหละสุดท้ายเบรกขึ้นไปนะครับย่อลงมาถ้าเป็นผมก็อาจจะรอแถวๆประมาณนี้อ่าแถวๆนี้รวบไว้ก็ได้นะครับมาไม่ถึงเบรกขึ้นไปอีกละเบรกขึ้นไปต่อย่อลงมาถ้าเป็นผมก็ตรงนี้แหละนะครับอ่ะพี่ๆก็อาจจะได้เล่นตรงเนี้ยที่เดียวลงมาอีกทีถ้าหา buy ใหม่อาจจะเป็นตรงนี้มันไม่มีช่องว่างแล้วอะสมมุติว่าเล่นแล้วกันนะครับถ้าเล่นแล้วแพ้เลิกหยุดนะครับอ่าประมาณนี้โอเคไหมครับพี่ๆทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเทรด เอ็ม ห้า นะครับลองเอาไปเทรดจังหวะที่ time frame เอช สี่ เนี่ยมันมีการ breakout ออกไปดูนะครับถ้ามันมีจังหวะให้ตามก็ลองหาตามดูได้นะครับแต่ถ้าตามไปแล้วแพ้หรือว่ากราฟมันเกิด CHoCH เนี่ยให้เราหยุดตามทันทีนะครับแล้วที่เหลือก็กลับไปดู time frame เอ็ม สิบห้า เอช หนึ่ง หรือว่า เอช สี่ อีกทีหนึ่งโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้ Golfpy trade ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันและสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจเทคนิค SMCxRBL เทคนิคใหม่ของผมตรงนี้นะครับก็สามารถไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมที่หน้าแฟนเพจ Golfpy trade ได้หรือจะคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อตามไปอ่านรายละเอียดก็ได้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ยังไง Golfpy trade ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ที่คลิปถัดไปนะครับพี่ๆทุกคนสวัสดีครับ